กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่มีใจรักในการตกปลาหน้าดินใหม่ธรรมชาติทุกๆท่านเลยนะครับผมรวมไปถึงท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้เทพบรรทมก็ยังไม่ได้ออกหมายนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาทำรำบ่มนะครับผมรำบ่มสูตรเทพบรรทมนะครับผม ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับผมผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมาเริ่มกันเลยครับผม ก่อนอื่นก็ใส่นี่นะครับ นมเปรี้ยววิตาเก้นนะครับผม ใส่ไปในภาชนะที่เราจะทำการผสมนะครับ หนึ่งขวดนะครับผม กะทินะครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมกล่องเล็กนี่ก็พอนะครับผม หนึ่งกล่อง เอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับผม วันนี้ผมจะใส่ครึ่งขวดนะครับผม ที่เหลือใส่คนครับผม นมโรงเรียนนะครับผมนมลูกเรานั่นแหละครับผมหรือไม่ก็นมจืดก็ได้นะครับผม ใส่ไปครับหนึ่งกล่อง ผสมให้เข้ากันครับผม กลิ่นก็จะหอมนวลๆนะครับผม ครับเมื่อเรา ผสมกันเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ มาถึง นี่นะครับ ลำนะครับผมที่ผมใช้นี่หนึ่งกิโลนะครับผมแล้วก็จะมีกากมะพร้าวนะครับประมาณสองขีดนะครับหรือนาๆจะใส่น้อยกว่านั้นก็ได้นะครับสัก สองกำมือก็ได้นะครับผม อันนี้ผมใช้ เอ่อผมทำไว้ผมจะ เอาไปใช้กับหัวตาลเทพบรรทม นะครับผม ก็เลยมาลองดูครับ เซงไปเลย นะครับผม แล้วเราก็คนเลยครับ คนให้เข้ากันครับผม
ข้าวเนี่ย
กินอยู่ เอาข้าวยายสุดเลยแต่ทำ
จะผ้าหลายวันแล้วเลย ยายใส่ตู้เย็นแล้วก็กลับไปกินใหม่
อันนี้เราก็จะเอาไปใช้กับ หัวตาลเทพบรรทมของเรานะครับ หรือไม่นานาจะเอาไปใช้กับ
เฮ้ย
สูตรของนานาก็ได้นะครับผม
การน้ำร้อน
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ฮะ เอาออกเลยปลั๊กไฟออกก่อน
ที่ผมจะไปใช้ก็จะมีขนมปังนะครับหนึ่งโลแล้วก็
มาได้นะ
หัวเชื้อ หัวตาลเทพบรรทมนะครับผมหนึ่งกิโล แล้วก็เป็นตัวนี้เลย ก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ เอาใส่ถังนะครับผม หลังจากผสมเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ใส่ถุงครับผม ใส่ถุงแล้วก็ค่อยเอาใส่ถังนะครับ เพื่ออะไรเพื่อ ไม่ให้อากาศมันเข้านะครับผม
เอาไปเอาเอานี่ลงไหม
ดีไม่ทิ้งใช้ได้ ไอ้ที่ไอ้ที่แบบไม่ต้องเอา เก็บไว้ เก็บไว้
นะครับ รำบ่มของเราก็เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมหมักไว้สักอาทิตย์หนึ่งครับผมแล้วค่อยไปออกหมายกัน คู่กับตัวนี้นะครับผมรับรองสนุกแน่ แล้วพบกันใหม่ครับ